นะครับผมอ๋อ แป๊บหนึ่งครับป๋า ให้ทุกคนดูก่อน สูงมากเลย อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ไม่ค่อยสูงป๋า อ่ะ มา อ๋อ ว้าว ไปแล้วทุกคนไปแล้ว โอ้โห ทุกคนมุมมองตรงนี้ บอกได้คำเดียวตอนนี้ผมรู้สึกใจสั่น พยายามจะไม่มองลงไปข้างล่างนะทุกคน โอ้โหดูดิ ดูดิ ตัวป่า ยังเซียว โอ้โห ขาสั่นหมดเลย